สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเรามีสินค้าใหม่มานำเสนอที่ทุกคนก็น่าจะ อ่ามีความคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมนั่นก็คือคอนเฟกเคลือบคาราเมลนะครับ อ่าจุดเริ่มต้นของการทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมาก็คือเราทั้งสี่คนชอบทานอาหารว่างและ อ่าขนมขบเคี้ยวที่มีรสหวาน อ่า ทานง่ายนะครับผมและที่สำคัญก็คือหาซื้อได้ง่าย และแบรนด์ของเราก็มีชื่อว่า
Honey Duk ค่ะ
Honey Duk ครับ
ความหมายของชื่อแบรนด์นะคะ Honey Duk H O N E Y นะคะ แล้วก็ D U K นะคะ Honey แปลว่าน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าคอนเฟกของเรานะคะทำ อ่ามีส่วนประกอบของน้ำผึ้งด้วยนะคะ แบบว่าทำให้หอมหวานนะคะ ส่วนคำว่าดุกนะคะ เราคิดขึ้นมาเองนะคะ เพื่อให้ชื่อแบรนด์ของเรานะคะ จดจำง่ายแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ค่ะ
ส่วนประกอบของคอนเฟลกนะคะก็จะมีลูกเกดเมล็ดฟักทองอัลมอนด์มะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ส่วนประกอบที่หนึ่งนะครับ ลูกเกด มีเส้นใยสูงและไฟเบอร์ ช่วยแก้ท้องผูก สอง เมล็ดทานตะวัน ช่วยควบเอ้ยช่วยปรับ ความดันในเลือดและควบคุมน้ำตาล อุดมไปด้วยโปรตีน
สามอัลมอนด์นะครับผมช่วยบำรุงสมอง และระบบประสาทและให้พลังงานที่สูงนะครับ สี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ช่วยบำรุงหลอดเลือดและหัวใจนะครับ
ประโยชน์ของคอนเฟลกนะคะ คอนเฟลกอุดมไปด้วยวิตามินไฟเบอร์แร่ธาตุและสารใยอาหารสูงประโยชน์ครบถ้วนค่ะ
ส่วนสโลแกนของแบรนด์เรานะคะก็คือ คอนเฟกชิ้นเล็กใหญ่พอกินเข้าไปถูกใจทุกคนค่ะ